สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ All Star X นะครับ แล้วก็อยู่กับซีรีส์ฟาร์มไปเล่นนั่นเองนะ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการเล่นอัปเดตใหม่นั่นเองนะครับ พร้อมกับการสุ่มหาตัวละครใหม่ๆ พร้อมกับกลับไปหาตัวละคร patch เดิมนั่นเองที่ผมไม่ได้ฟาร์มเอาไว้นะครับในคลิปนี้ผมจะได้ buff All Star หรือเปล่า ก็ไปรับชมกันเลยดีครับ Let's go ผม
โอเคครับตอนนี้เกมก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะ ซึ่ง เดี๋ยวจะมาใส่โค้ดกันก่อนนะกันครับ โค้ดแรกนะครับ ปึ๊บไปอ่าประมาณนี้ ยี่สิบ trade reroll นะ ก็อีกโพสต์หนึ่งนะครับ ตามที่บอกนะเอ้ยตามที่ไม่ใช่ตามที่บอก ตามครั้งนะครับ คือคลิปนี้ลงวันพุธนะเพราะมันมีคลิป หรือไม่แน่ใจไอคลิปขั้นที่ผมหมายถึงจะไม่ได้ลงก็ได้เป็นคลิปอาขาใคร ซึ่งถ้าผมลงอะทุกคนก็ได้ดูแล้วถ้าผมไม่ลงคือทุกคนได้ดูนี่แทน ครับผมนะ ปั๊บอ่ะใครจะใส่โพสซอฟแล้วก็ อยู่กัน แปดพันเจม ลั่นโอ้ ชูชบับเบิ้ล ลั่นเลยขออนุญาตเปิดบูธนะคือผมไม่เคยเปิด จะเปิด สีฟ้าถ้าสีฟ้าก็ ปั๊มไป ลัคกี้บูส โอ้มีบัตรอยู่ครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บเปิดมาเกลือ ปั๊บ เรียบร้อยครับเฮียได้มาสามตัวลั่นไป มีชายนี่ไหมไม่มีครับ แต่ตัวนี้ดีที่สุดนะเพราะนั้นก็ล็อกตัวนี้ไว้ ตรงนี้ก็มาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรทั้งนั้นนะครับมาลั่น reroll กันเลยนะมีอยู่หกร้อย กว่า reroll นะอันนี้ก็เป็นจากโค้ชส่วนใหญ่เพราะผมไม่ได้ฟาร์มจริงๆนะ เออผมไม่ได้ฟาร์มเลยนะครับ What the Holy shit bro แล้วคือผมไม่รู้ไงว่าตัวนี้มันเก่งหรือไม่เก่งแต่ได้ออซามาไงสำหรับใน ไอ ดี ผมนะมันต้องเก่งอยู่แล้วเพราะว่า ไอ ดี ผมมีออซาแค่สองตัวนับไอเชียนะคนดูครับ คือ ผม อ่าคือผมดู ไลฟ์อยู่นะครับ และนี้เขาบอกว่า buff Genesis เนี่ยมันไม่ได้ดีขนาดนั้นในความเห็นจริง คอรับอ่ะจะเก่งกว่านะ ซึ่งก็ผมก็มองอย่างนั้นแหละครับ ทีนี้ผมก็เลยจะมา roll หาคอรับ ผมก็เก็บ Genesis ไว้ใช่ไหมเผื่อมันไม่ได้ร้อย roll แต่ประเด็น แม่งออกออสตาร์ แล้วคือผมจะยูพอดีคือตอนนี้ trial ใหม่นะครับ มันค่อนข้างที่จะยากเลย คือมัน มัน จะมันก็เป็นไปได้ที่จะลงแต่ฝีมือตอนนี้หรือว่าตัวละครของผมเนี่ย มันค่อนข้างที่จะกระหล่งโป้งนะครับ มัน มันลงไม่ผ่าน แล้วมันลงไม่ผ่าน นะครับ เพราะนั้นก็ผมจะ อี พี นี้เนี่ยแล้วว่ากลับมาตาม อะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปนี้ ได้อองซาสองตัว แล้วคือผมไม่ได้กะอัดไงที่ผมไม่อัดเพราะอะไร ใครมันจะไปคิดถูกไหมเป็นคนดูโลหะคอรับอ่ะ ร้อยโลหาคอรับ คือมันมันก็มีออกมันมีโอกาสออกออซาไหมมันก็มีเว้ยแต่ผมไม่คิดไงคือผมสาบานเลยผมไม่มีออซาอยู่ในหัวเลยคือแบบ คอรับคอรับคอรับ นะครับแล้วก็ได้ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับเพื่อที่จะปั้นให้ มันดาวครบนั่นเอง ชี้ ชี้ นะครับผม ตัวรีเป็น เชี่ย ไม่มีเจม ถ้ามันออกนี่ลั่นเลยนะ โอ้จบไปแล้ว ครับผมนะก็ เอาว่า เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ นะครับ นะ โอเคครับทุกคน คือ ก็เห็นกันไปแล้วเนาะผมทำคิดลงคิดรัวว่า ครับ challenge น่ะถามว่าลงไปเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะแต่ว่าประเด็นน่ะ ก็ผมได้ไปลง เอ่อเป็นทางด้านของ มันเรียกว่าอะไรเหี่ยว portal ได้ไหม นะครับคือ ลงช้าไปด้วยนิดนึงนะครับได้มาแค่นี้เองนะ เออ นะครับก็ เปิดไป คือมาอัดคลิปสักหน่อยเออไม่ได้นะครับเผื่อได้ตัวรับซึ่งอันตรงก็ไม่รู้หรอกตัวรับอะไร นะครับเป็นหัวใจอันนี้ก็เข้าใจเหมือนกัน นะครับเออมันได้โทเค็นมาด้วย ผมแลก reroll แล้วกัน ไม่อยากแลกถุงเท่าไหร่นะแลก reroll กัน หรือจะแลกถุงดิเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีกี่โทเค็น
มีทั้งหมดแต่ก็น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะ เนี่ยสิบแปดเองคุณรู้ ไปแลก แลกถุงมาได้กี่ถุงไปดูกัน โหหกถุง ไปเลย reroll เลย สิบสามโล อีกกันไปนะตอนนี้ผมมีอยู่พัน กว่า gem ก็ตรงอะอยากสุ่มหาคิรัวนะเว้ย ตอนนี้คือผมอยากปั้นคิรัวให้มันเป็น แบบ เนี่ยปั้น skill tree ให้มันเป็น full เลยนะ ซึ่งผมก็เลือกเป็นสาย damage นะครับน่าจะดีสุดของคิรัวนะ แต่ทีนี้ <laughs> มันดันมีสองตัวใหม่มาอีกเนาะที่อยู่ในตู้นะครับผมก็ต้องมาสุ่ม เพราะนั้นช่วงนี้ก็จะดองเจลง
ด้านนั้นนะครับผมก็ได้ตัวใหม่มาหนึ่งตัวนะผมก็ทำการมาสุ่ม buff นะครับแล้วก็ในคลิปนี้ไมค์มันค่อนข้างที่จะช็อตเลยนะก็ทางไหนฟังไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับ นะซึ่งก็เป็นเจ้าตัวละครนี้เลยนะก็ได้เป็นคอรัปนั่นเองนะครับซึ่งก็นับว่าเป็น buff ที่ดีนะครับเพราะว่า buff นี้เนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ นะตอนนี้เท่ากับผมจะขาดแค่ตัวเดียวนะครับก็คือคูลเลอร์นั่นเองนะครับซึ่ง ก็ เอาตรงก็ค่อนข้างเห็นได้และ shiny นะครับแต่ว่า spoil ไว้ก่อนเลยว่าในคลิปนี้เนี่ยมันไม่เข้าตู้สักทีนะครับนะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นการที่ผมเนี่ย มาสุ่มอีกนะครับซึ่งก็มาสุ่ม reroll ให้กับตัวคือผมนั่งฟาร์มอยู่ใน Infinite นั่นเองนะครับซึ่งทีนี้นะก็ได้ตัวรับในถุงมานะซึ่งก็ไม่รู้จะทำอะไรดีก็เลยมา roll มันเล่นสักหน่อยนะครับ ก็ได้ไปทางด้านของเจเนซิสนะครับซึ่งก็ ยังดีนะคือตอนนั้นในใจผมไม่อยากได้ออซามากเลยเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันโหดแค่ไหนนะครับ คือหลายอย่างก็คือไม่น่าได้เล่นจริงจังด้วยนะแต่ถ้าแต่ถ้าได้ออซาก็คงต้องเล่นนะครับแต่ว่าโชคดีที่มันไม่ได้นะได้เป็นทางด้านของ buff เจเนซิสนั่นเองนะครับ แล้วผมก็ผ่าน ทางด้านของ Trial ด่านที่หนึ่งแล้วนั่นเองนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้นะผมก็รอคูลเลอร์เนี่ยมาหลายรอบแล้วคือ ผมไม่รู้ว่ามันเข้ามาหรือยังนะครับ แต่ในช่วงเวลาที่ผมได้เช็คตู้เนี่ยมันไม่เข้าสักทีนะครับ และคลิปนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะปิดคลิปแล้วนะครับ ก็เราเนี่ยได้เคลียร์ บันไดงูเนี่ยไปแค่หนึ่งด่านนะครับ แต่ว่าตัวละครเนี่ยก็เก็บไม่ครบอีกขาดคูลเลอร์นะครับ ก็ไม่เป็นไรแล้วกัน นะ คือผมจะมาสุ่มหาคีรัวแล้วกันนะครับ คีรัวมันเข้าพร้อมตัวนี้พอดี นะ ซึ่งทีนี้ก็ ไม่รู้ จะเก็บเจมไว้ทำไมนะครับ อย่างน้อยเอาคีรัวให้ครบกันแล้วกัน มันเหลืออีกสิบเอ็ดนาทีนะ ก็ขออนุญาตเปิดบูธไปด้วยนะครับ เผื่อจะเก็บเจ้าตัวละครนี้นั่นเองนะครับนะ มา ปึ้ง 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 หนึ่งครับ สองเอ้ยไม่ยังยังยัง อุ้ยได้ mythic มา สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวท้ายครับแปดอู้เก้า แถมสิบอุ้ย mythic มา โอเคครับก็ หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ยังเหลือบูทอยู่แล้วก็เจมยังไม่หมดด้วยก็นับว่าเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาปั้นต่อคลิปหน้านะครับ นะ ก็ส่วนของคิรัวเนี่ยผมจะไปทำหลังใหม่นะ แต่ว่า คูลเลอร์หรืออะไรอ่ะเดี๋ยวผมจะไปสุ่มหาคูลเลอร์แล้วกัน นะครับ แต่ว่าตัวของฟรีเซอร์เนี่ยน่าจะเป็นคลิปหน้านะครับ นะ ก็ไม่รู้ว่า เราเนี่ยจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับ อุ้ยฟรีเซอร์นะ เกือบเกือบเกือบ ก็รอติดตามชม อี พี หน้าแล้วกันนะครับ มีคิโลใช้นี่ไหมไม่มีนะ ก็ดวงเกียร์กันไป นะครับผม ก็ประมาณนี้นะคลิปนี้ ถ้าชอบเลยกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ